ได้ผลดีเลยนะครับ หอยขมในถุงตาข่ายไนล่อนตัวใหญ่เป้งเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในถุงตาข่ายไนล่อนของเรา สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของการเลี้ยงหอยขมในถุงตาข่ายไนล่อนครับ เราเลี้ยงไว้เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วครับ แล้วเราก็ปรับปรุงโดยการ ทำถุงตาข่ายโดยการใส่ทุ่นลอยให้เขาเวลาน้ำขึ้นน้ำลงจะได้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยเจอปัญหา เวลาน้ำลด น้ำก็จะแห้งทำให้หอยขมค้างเติ่งอยู่กลางอากาศ ก็หอยขมก็ตายมา วันนี้เราก็แก้ปัญหาโดยการใส่ถุงทุ่นลอยไปครับขึ้นลงตามน้ำ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในของ ถุงที่เราเลี้ยงไว้นี้ หอยเขาอยู่กันยังไง จะมีตั้งแต่ตัวเล็กตัวใหญ่เลยนะครับ เขาก็จะ เติบโตในนี้เลย ตอนที่เราเอามาส่วนใหญ่เราก็จะเอาแต่หอยแม่พันธุ์ที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ตัวใหญ่ๆมาลง ตอนนี้ก็จะมีตัวเล็กๆเห็นไหมครับ ตัวเล็กก็จับอยู่ตามใบปาล์มครับ เราเอาใบปาล์มมาใส่ในนี้ไว้ให้เขาเกาะ ถ้าเราไม่มีนะครับ หอยเขาก็จะขึ้นมาหายใจขึ้นมา รับ อากาศดีๆข้างบนไม่ได้ ข้างล่างก็จะเป็นพื้นนะครับ ในนี้เรามีทั้ง ขี้โคลนหรือว่าอาหารที่เราโยให้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวสวย นะครับ พร้อมกับอาหารปลาดุกโขลกละเอียดรวมกันให้เป็นครั้งคราว แล้วหอยเขาก็จะกินโคลนตมนะครับ ที่มีสารอินทรีย์ ลอยมาตามน้ำเขาก็จะจับ จับอยู่ตามใบไม้เขาก็จะคืบคลานไปกิน อันนี้ก็เป็นอาหารแบบธรรมชาติ เห็นไหมครับ ในนี้ก็จะมี สารอินทรีย์ที่ลอยเข้ามาติด เขาก็จะใช้เป็นอาหาร เยอะเลยนะครับ เราใส่ใบปาล์มแห้งกับใบปาล์มที่มันหมาดไปให้เขา ก็จะเป็นที่เกาะเขา ดีครับ ดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราจะเก็บหอยเราก็ยกขึ้นมาแล้วก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆ ไปรับประทานหรือเอาไปขยายพันธุ์หรือว่าเอาไปส่งลูกค้าได้ ที่เหลือก็จะปล่อยให้เขาโต เห็นไหมครับ ข้าวสุกข้าวสวยที่เราให้เมื่อวันที่แล้ว เมื่อสองวันที่แล้ว ข้าวสวยที่เราให้เมื่อสองวันที่แล้วก็ยังเหลืออยู่ ก็จะเป็นอาหารส่วนหนึ่ง เป็นอาหารเสริมของเขานะครับ อาหารหลักก็คือ สารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำอยู่ในตม ง่ายๆครับเลี้ยงหอยขมในกระชัง ก็เลี้ยงได้ อัพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือเลี้ยงในถุงตะข่าย จะเป็นลักษณะนี้ ดูแลง่าย เก็บเอาไปทำอาหารได้ง่าย ไม่ยากเลยนะครับ วางลงไปในนี้ ถ้าจมลงไปลักษณะนี้ก็ไม่ดีครับหอยก็จะตาย เราก็ต้องเอาขึ้นมาให้ เหลือ ส่วนหนึ่งเกินครึ่งของถุงให้ลอยอยู่กลางอากาศที่เหลือจมอยู่ในน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลองดูนะครับถุงตะข่ายไปซื้อมาก็ถุงละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเอง แล้วก็ใช้หลักปัก แล้วก็ใส่อาหารเข้าไป ลูด ปากให้ มิดหน่อยแล้วก็ผูก อันนี้ผมออกแบบเองครับง่ายๆก็คือให้เขายืดหยุ่นได้โดยใช้หนังยาง ล็อกผูกไว้กับเสา เวลาน้ำลดลง ก็จะยืดลงไป จะไม่ทำให้ หอยนี้ ลอยอยู่กลางอากาศ เรามาดูในกระชังนะครับในกระชัง ของเราก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ เลี้ยงควบคู่กันไป ก็ยัง เติบโตได้ปกตินะครับ นี่ก็คือเป็นพื้นเป็นกระชังที่ เป็น พื้นที่หลักเลยที่เราเลี้ยง เห็นไหมครับ เขาเติบโตโดยแบบธรรมชาติเลย อาหารก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เพราะว่าเขาจะได้อาหารจากน้ำ จากตม ที่อยู่ในบ่อ นานๆเราจะ อาหารเสริมมาให้ ใบไม้ใบปาล์มเราก็โยนลงไปให้เขาจับเกาะเวลาเราจะ ดูเขาเราก็ยกขึ้นมาก็จะเป็นธรรมชาติง่ายๆนะครับ เลี้ยงในกระชัง ตะข่ายไนล่อนนี้ก็จะมีปัญหานิดนึง มันจะมีสัตว์มารบกวน เวลาน้ำท่วม หอยก็จะลอยออกไปก็เยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยงหอยขมมีอยู่สามแบบนะครับก็คือเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์ แล้วเลี้ยงในกระชังตะข่ายไนล่อนแล้วอันสุดท้ายที่เราทำอยู่ก็คือเลี้ยงใน ถุงตะข่ายไนล่อนลักษณะนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ